เลขต้องห้ามหรือเลขกาลกิณีที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ เพราะถ้ามีเลขนี้จะทำให้การงานการเงินติดขัดไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงไปดูกันนะคะ เลขต้องห้ามของคนเกิดทั้ง 7 วันมีเลขอะไรบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์ห้ามมีเลข 6 ในเบอร์โทรศัพท์ เพราะจะทำให้มีอุปสรรคทำอะไรออกมาไม่ดี เงินทองรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ คนเกิดวันจันทร์ห้ามมีเลข 1 ในเบอร์โทรศัพท์ทำอะไรได้ไม่ดีทำให้เดือดเนื้อร้อนใจทำอะไรมักติดติดขัดขัด ต่อไปคนเกิดวันอังคาร ห้ามมีเลข 2 ในเบอร์โทรศัพท์ เป็นเลขบ่อนทำลาย มักมีอุปสรรคมีปัญหาชีวิต ต่อไปคนเกิดวันพุธนะคะ วันพุธจะมีพุธทั้งกลางวันและกลางคืนสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันห้ามมีเลข 3 ส่วนพุธกลางคืนห้ามมีเลข 5 นะคะ เพราะจะทำให้ทุกข์ใจร้อนใจมักมีอุปสรรคชีวิตติดติดขัดขัดทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดีห้ามมีเลข 7 ในเบอร์โทรศัพท์ เพราะจะทำให้มีอุปสรรคทำอะไรติดติดขัดขัดทำให้ทุกข์ใจร้อนใจเก็บเงินไม่อยู่ คนเกิดวันศุกร์ห้ามมีเลข 8 ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ การติดต่ออะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรได้ไม่ดีมักมีอุปสรรคตลอดเวลา ต่อไปคนเกิดวันเสาร์วันสุดท้ายนะคะห้ามมีเลข 4 ในเบอร์โทรศัพท์ เพราะจะทำให้ทุกข์ใจร้อนใจมักมีอุปสรรคมีปัญหาชีวิตทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงเลขกาลกิณีหรือเลขต้องห้ามพวกนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกเบอร์ที่เป็นมงคลของเราได้ คลิปต่อไปจะมาดูเบอร์มงคลในเบอร์โทรศัพท์ว่ามีเบอร์อะไรบ้างของ